สวัสดีครับ วันนี้ Safety Talk Podcast กับอาจารย์เสกนะครับ หลังจากที่ลองทดลองทำ podcast นะครับ ก็มีเสียงตอบรับค่อนข้างที่จะดี แล้วก็มีคำถามอื่นๆมากมายนะครับ ทีนี้ วันนี้ขอแบบสั้นๆนะครับ คือตอนที่อาจารย์ได้มีโอกาสไป อบรมนะครับ เรื่องของเสียงหรือมาตรการอนุรักษ์การได้ยินเนี่ยนะครับ ก็มีคำถามนะครับ บอกว่าเอ๊ะอาจารย์ค่า TWA ของเสียงเนี่ยเขาใช้ใน 24 ชั่วโมงใช่ไหม หรือเขาใช้ยังไง นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับ แนะนำตัวนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยฟังพอดแคสต์ของอาจารย์นะครับ อาจารย์ชื่อเสกสรร ปรีจิตต์ครับ เป็นวิทยากรแล้วก็เป็นที่ปรึกษาในเรื่องความปลอดภัยในการทำงานนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านต้องการติดตาม งานของอาจารย์นะครับ ก็ท่านก็กด Subscribe นะครับได้เลยนะครับในช่อง YouTube นะครับ อาจารย์ก็จะมีทั้งพอดแคสต์แล้วก็มีทั้งที่เป็นรูปแบบวิดีโอนะครับ คุยกันต่อนะครับในเรื่องของค่า TWA ของเสียง ใช้ใน 24 ชั่วโมงใช่ไหมนะครับ ก็ อย่างนี้ครับอาจารย์ขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะ TWA เนี่ยมันคือ time weight average นะครับ จริงๆก็ไม่ได้ใช้เฉพาะค่าของเสียงนะ ค่า TLV อย่างเงี้ย ค่าของความเข้มข้นของสารเคมีในพื้นที่การทำงานอย่างเงี้ย ก็ใช้ค่า TWA เหมือนกัน time weight average นะครับ แนวคิดมันเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือว่า เขาก่อนจะได้ค่า TWA มาเนี่ยเขา ต้องศึกษาวิจัยในคนทำงานนะครับ วัยทำงานอย่างเราเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นวัยที่ต้องออกมาทำมาหากินนะครับ ซึ่งค่า TWA เขาไม่ได้ศึกษาในเด็ก แล้วก็ไม่ได้ศึกษาในคนชรานะครับ เพราะนั้นเราจะไม่ใช้ค่า TWA กับชุมชน ต้องพูดอย่างนี้แล้วกันกับชุมชนนะครับ เราใช้ในพื้นที่การทำงาน นะครับ ในวัยทำงาน แล้วก็ ฝรั่งเขามันเป็นการศึกษาวิจัยของฝรั่งเนาะ ฝรั่งเขาก็ ต่างประเทศนะครับ เขาก็ศึกษาวิจัยบนพื้นฐานของการทำงาน 8 ชั่วโมง นะครับ ตั้งแต่เช้าจนเย็นเนี่ย 8 ชั่วโมง แล้วก็สัปดาห์ละ 40 ชั่วโมง ก็คือทำงาน 5 วันนั่นแหละนะครับ มันก็ได้ตัวเลขค่า TWA ออกมานะครับ ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับบริบทไทยมากนักนะครับ ก็คือของไทยก็อาจจะทำงาน 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง ก็ทำงานจันทร์ถึงเสาร์เลย 6 ชั่วโมง 6 วันอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ อาจจะไม่ตรงมากนักนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นค่า standard ที่เราเอามาใช้ ที่หน้างานได้นะครับ แต่ว่าค่า standard ตัวนี้มันก็มีข้อจำกัดของมันอยู่ ไอ้ค่า time weight average เนี่ย นอกจากข้อจำกัดในเรื่องของที่ว่าโอเควัยทำงานแล้วนะครับ8 ชั่วโมง